เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผม อยู่กับผม BossHalf Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Morning Moon Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแสนยานุภาพของเจ้าหมาตัวใหม่นะครับผมที่ความสามารถเป็นเพิ่มโบนัสค่าตกปลา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มน้ำหนักปลาเนี่ยว่าจะได้ขนาดไหนถ้าเกิดเทียบกันแล้วกับการไม่มีหมานะครับผมโอเคครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะยังใส่แบบไม่ติดหมาไปก่อนนะ ซึ่งหมาผมไปหามาแล้วนะครับผมนี่นะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะยังไม่ติดนะเดี๋ยวผมจะใส่แบบไม่ติดให้ก่อนนะครับผมก็คือที่จะเอาไปใช้ก็คือ เบ็ดเลเจนด์บวกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เป็นชามเพิ่มน้ำหนักปลาสองเม็ดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเหยื่อผลไม้นะ โอเคเวลาเราก็ไปดูแบบไม่ติดก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมสรุปค่าตัวเลขให้ทั้งหมดนะครับว่าติดกับไม่ติดเนี่ยไอ้จำนวนจำนวนน้ำหนักอาหารปลาที่ได้เอาไปแลกมาเนี่ยมันได้ต่างกันขนาดไหนนะครับ วันแล้วก็ไปกันเลยครับผม ออกเดินหน้าไปตกปลากันดีกว่าครับผม ที่เราจะไปก็คือแม่น้ำนั่นเองเล็งจะตกในแม่น้ำนะครับผมไป นี่เองเอง ขอแวะตีตุ่นสักตัวนะครับผม ของ monster เราก็อยากได้ครับผม นี่อันนี้น่าจะต้อง บุกป่าฝ่าดงเข้าไปสักครู่หนึ่ง ปับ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  โอเค สรุปผมเร็จดังหมั่งแล้วก็ไปตกปลากันดีกว่าครับผม นะเดินอ้อมแป๊บนึงเดี๋ยวตายนะครับผม ก่อนอื่นก็กินเพื่อความชัวร์ไปเลย ปับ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 ปามเดี๋ยวไป โอเค ออกตกปลาครับผม เราจะไม่ติดอันนี้ผมยังไม่ติดหมามานะครับผมเดี๋ยวผมจะตก อ่าเทียบเทียบสักสิบสอง สิบสองเหยื่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะ เปรียบเทียบให้ดูว่ามันต่างขนาดไหนนะครับป่ะตัวแรกเลย ตกปลากันอีกแล้วครับผม ได้ขนาดไหนเอ่ยดูกันดีกว่า เป็น ระดับอีพิกนะครับผม หนักที่ สี่ร้อยสิบสาม ก็เยอะอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อะไรที่ใหญ่มากผมว่ามันน่าจะหนักได้กว่านี้นะ ลองดูกันต่อครับ มา มันต้องมาแล้วครับผม เป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเอ่ย มาไหมเอ่ยเจ้าปลา อ้าขวดขยะชัดๆเอามาทำไมเนี่ย มันต้องมีอะไรปลามาสิเจ้าปลา เขาต้องการปลาไม่ใช่ขยะโว้ยปลา ทำไมได้แต่ของห่วยเนี่ย ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม มีแต่ของห่วยได้เยี่ยงไรมันไม่จริง ปลาต้องมาสิครับผมปลาดีๆต้องหนักๆเอาหนักๆเลย มา มาไม่เอ่ยมา โอ้ไฟประกาศ นอกจากจะไม่หนักแล้วอาการเริ่มหนักนะครับผม ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกหลายรอบไปลองดู ขออย่ายอมแพ้ มามันต้องมาสิมา โอ้มีแต่ขยะมา แล้วความจริงมากินหน้านี้ได้ผมก็ลืมไปครับผม แต่กินเผื่อไว้สักนิดนึงแล้วกัน ทีนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ รอบสุดท้ายก่อนไปสรุปสักหน่อยว่าจะได้เท่าไหร่บ้าง เป็นยังไงเอ่ย มาเป็น ขยะอีกแล้วปะต่อ ไปเดี๋ยวเราตกอีกสักหกรอบครับผม เดี๋ยวผมออกไปสรุปข้างนอกแป๊บนึงนะครับผม คือตอนนี้ที่ปลาได้ได้มาเนี่ยคือมันมีแต่โอ้ปลาเบาๆทั้งนั้นเลยครับผมไม่ใช่อะไรหนักๆเลยอะ เดี๋ยวผมจะตกอีกสักหกรอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้ดูก่อนนะว่าถ้าเกิดเราไม่ติดหมาเข้าไปเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนนะครับผม แต่แต่ว่าอีกรอบหน้าเดี๋ยวผมจะสคิปไปเลยนะเดี๋ยวมาสรุปให้ทีนะครับ โอเคครับผมมาผมกลับมาแล้วนะครับ หลังจากการตกสิบสองรอบนะครับผมนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะ เอากดผิดขอโทษครับ มีปลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับผมแล้วก็มีขยะมาสองชิ้น แล้วก็มี แล้วขยะมาสามชิ้นนะครับผมแล้วก็มีไฟเบอร์กลาสมาอันหนึ่งนะ ถ้าเราสนใจที่ประเด็นวิปลาหนักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราลองจะไปดูให้นะครับผม แล้วก็ไปที่ ตะเวนกันเลยก่อนเดินกดเคลมปลากันนะครับผมอันนี้คือรอบแรกนะเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งเทียบให้ดูนะครับว่าติดหมาแล้วเป็นยังไง อ่ะเคลมของกันนะครับ โอเคได้ละ ลุงมาแล้วครับลุงใช้บริการหน่อยลุง เอาปลามาขายครับลุง โอ้ว่าไงร้านเอาปลามาขายด้วย ใช่ครับใช่ครับ ประการทำธุรกิจกับลุงก็เลยจัดไปเลยครับเอาหมดเลย ทั้งหมด สองพันสามร้อย ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม อันนี้คือแบบไม่มี หมานะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มหมาเข้าไปอีกเนี่ย ถ้าให้ได้โดยประมาณนะครับผม ถ้าเกิดบวกหมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราควรจะได้ประมาณ เท่าไหร่ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมกดคลิกที่เลขแป๊บนึงนะ ก็ควรจะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับผม อันนี้คือตัวเลขโดยคร่าวๆนะ ถ้าบวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดรอบหน้าเราได้ไม่ถึง สองพันสามร้อย เนี่ย แปลว่า เอ่อ อาจจะมี <laughs> อาจจะเป็นว่าดวงผมเองซวยหรือว่าการเพิ่มของหมามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ถือว่าลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบไม่มีหมานะ แล้วก็ขายไปก่อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับผม คราวนี้ติดหมาแล้ว เดี๋ยวผมสคิปไปแล้วกันนะครับ โอเคมาแล้วครับผม มา เรากลับมาที่เดิมแล้ว คราวนี้เราเปลี่ยน เป็นหมากันนะครับผม อ่า หมา มา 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 เอาอยู่นี่ ต้องติดแทนที่ไก่นะ เสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าระบบมันยังไม่ได้เซตมาแบบนั้น เราดู status กันดีกว่าครับผม ถ้าติดหมาแล้วเนี่ย status จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับผม เนี่ย Office Value เนี่ย มันจะกลายเป็นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะ มี status พวกนี้บอกหมดนะ แต่ถ้าเกิดผมปลดเนี่ย มันจะหายไปนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหมนะ แปลว่าน่าจะได้ผลนะ ถ้าเกิดติดแล้วน่าจะได้ผลนะครับผม แต่ว่าได้ผลขนาดไหนเนี่ย เราต้องไปลองดูกันนะครับ แล้วเราก็ ไปกันเลยครับผม ที่เดิม map แม่น้ำ เข้าไปใน map ดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัดเข้า map นะ ไป เดินหน้าเข้า map กันเลยครับผม ตกปลา ตกปลา โอเค เรามาเริ่มการตกปลากันดีกว่าครับผม จัดไป คราวนี้มีหมามาแล้ว พกหมานู้นมาด้วยเดี๋ยวนี้ ไป เริ่มตกเลยครับ ผลลัพธ์มันต้องดีกว่าแน่นอนใช่ไหมล่ะ ในเมื่อมันมีหมามาบวกแล้ว ตกปลากันเสร็จแค่แน่นอน ไหนดูสิ ว่าจะเป็นยังไง ปั๊บ โอ้ย น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ สามร้อยสิบ สามร้อยเก้าสิบหกเองอะ ไป งั้นเราก็ไปกันต่อสิ อย่ายอมแพ้ แค่นี้เป็นเรื่องเด็กๆไป <laughs> เจ้าหมาแกทำหน้าที่ได้ดีมากหรือเปล่า ต้องมาลองดูกันแล้วครับ มา ไหนดูซิ มา โอ้โห แปลว่าหนักอยู่นะครับเนี่ย ลดไปเยอะอยู่ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบสอง หนักกว่าตัวเมื่อกี้อย่างชัดเจนนะครับผม แปลว่า ติดแน่นอน เอาละ ก่อนอื่นกินเพิ่มพลังงานก่อนเดี๋ยวพลาดนะครับ มา ไปกันต่อครับผม มามาสิมาสิ มาสิมามาสิมาติดไม่เอ่ยมาจับปลามาแล้ว อ่าไม่นับว่าเป็นปลานะเนี่ยโกลเด้นรีด แต่ก็อย่าหาได้แค่ครับผมเราไปกันต่อ มาเจ้าหมาแกจงทำหน้าที่ของแกซะ ฮั่งฮั่ง แกลงไปจับปลามาเลย <laughs> อย่าไปตกปลาสิมาละ แกลงไปว่ายน้ำท่าหมาจับปลามาสิ สอยซับมารีน อ่าขยายครับผมมา อีกสองรอบไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้ตัว ตกเลย ให้หมาลงไปจับเอา <laughs> ไอ้ลงหมาลงไปจับได้ไหมเนี่ยน่าจะเร็วกว่ามาตกเองเนี่ย มาไหนดูซิ ผลลัพธ์ที่คู่ควรของแกจะเป็นอย่างเรียงไร เบาหวิวเลยแหละบรรยากาศอีกต่างหาก ทำไมวัตถุดิบมาเยอะจัง อยากได้ปลา ไหนดูซิมา โอ้ทำทางจะดีอยู่นะครับผมสี่ร้อยสี่สิบหกหนักอยู่หนักอยู่ ไปหมดยัง โอเคเดี๋ยวอีกหกรอบผมสคิปไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผลกันนะ โอเคครับผมมาเรียบร้อยแล้วครับผมมาดูผลลัพธ์กันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะการใช้หมานะครับผมได้ปลามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเก้าตัวนะครับผมแล้วก็ มีวัตถุดิบมาสองอย่างนะ ก็มีขยะมาชิ้นนึงนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ถือว่าดวงดีกว่านะครับเนี่ยมีปลาอีพิกเนี่ยเพียบเลย คือเป็นไม่ได้ว่าจะหนักกว่าเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะไปขายทิ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดเคลมแป๊บนึงนะครับผม เราจะไปประเมินผลลัพธ์กันของการใช้หมานะครับ อ่ะ ลุงครับผมมาทำธุรกรรมหน่อยแวะไปหาลุงสเวนกันดีกว่าครับ ลุงครับมาแววมาแวว โอ้มาไงร้านใหม่กันเลย จะขายปลาอีกแล้วกันนะฮะ ใช่ครับลุงขายปลาหน่อยเอาเคยกดผิดครับผม ไอ้เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆก็อยู่ครบนี่ ทำไมปลามันมันดูน้อยๆอ๋อโอเคได้อยู่ภาพอาจจะเบลอๆหรือแปลว่าน้ำหนักมันใกล้เคียงกันเลยมาเลยอ๋อน้ำหนักบางตัวมันใกล้เคียงกันภาพมันเลยทับกันหรือเปล่าครับผม แต่ก็ดูโอเคอยู่นะได้มา สามพันเจ็ดร้อย โอ้โหถือว่าคุ้มค่าผลประกอบการนะครับเนี่ย ถ้าได้ว่า สามพันเจ็ดร้อย เลยเนี่ยโอ้แปลว่าห่างกันเยอะอยู่นะ ได้ว่า สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะครับผม ไปว่าเราเราไปขายดีกว่า โอเค ขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบความต่างให้นะครับผมแปลสรุปกันที่ฟาร์มดีกว่า โอเคครับผมมาสรุปโดยภาพรวมนะครับผม ก็คือปลาที่เราตกได้โดยการไม่ใช้หมาเนี่ย มันอยู่ที่ทั้งหมดมันอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ตอนแรกเป็นอาหารปลานะ คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้หมาเนี่ยจำนวนปริมาณที่ได้มาเนี่ย มันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ ขอโทษที ความต่างเนี่ยมันอยู่ที่จำนวนมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดแปดสี่ นะครับผม ซึ่ง มันห่างกันอยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าที่เป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะผมว่าดวงดีในการตกได้ปลาระดับ epic มา รอบสองเนี่ยเยอะกว่ารอบแรกนะครับผม แต่ถ้าเกิดวัดกันที่ความหนักของปลา epic จริงๆนะ คือผมเทียบให้สองรอบเลยนะ คือรอบแรกเนี่ยปลาที่หนักที่สุดเนี่ย มันอยู่น้ำหนักมันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดเก้าสี่ นะครับผม ส่วนรอบที่สองเนี่ยปลาที่หนักที่สุดมันอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งแปด นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มานิดหน่อยนะ ก็คืออาจจะเป็นดวงส่วนหนึ่งแหละ แต่ก็หมายความว่าการันตีได้แน่นอนว่าหมาเนี่ยมัน ช่วยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆเล็งเป็น สายตกปลาทำอาหารมาเอาอาหารปลามาลงบ่อเพื่อแลกกิวเนี่ย อันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะในการเอาหมาไปตกปลานะครับผม ยิ่งถ้าเกิดระบบ เอ่ออนาคตอันใกล้เนี่ยระบบตีบวกหมาเพิ่มอ่ะ up level ขึ้นมาเนี่ย มันจะมาแน่ๆนอนนะ อันนี้ระบบนี้มาแน่นอน แล้วก็ยิ่งเปอร์เซ็นต์คูณปลาเนี่ยก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าใครเล็งจุดนั้นอยู่เนี่ยก็อย่าลืมเก็บหมาไว้นะครับผม ค่อนข้างมีประโยชน์นะ ซึ่งถ้าเกิดระบบเอ่อ up level มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหาทาง up level หมา แล้วก็ เอามาลองรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจากลากันไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม